ค่ะ อ่าโอเค ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าแอปมูมอนะคะ เราจะซื้อ อาพรบซื้อประกันรถต่อทะเบียนรถนะคะ แล้วก็ไปที่ e-voucher นะคะ e-voucher เสร็จแล้วเราก็ไปหาตรอนะคะท่าแร่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษา นะคะท่าแร่โอเค แล้วก็ค้นหาก็มาที่สถานตรวจสภาพรถท่าแร่นะคะ แล้วก็จิ้มลงไป แล้วเราก็จะไปซื้อนะคะ ซื้อ คูปองนะคะ ส่วนลดตรงนี้นะคะ กดสั่งซื้อเข้าไปปุ๊บ เราก็ใส่จำนวนเงินนะคะที่ตลอท่าแร่ประเมินราคาให้เราแล้วว่าพรบต่อทะเบียนเท่าไหร่นะคะ ก็ หกร้อยหกสิบ บาทนะคะ ต่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ ได้มา เจ็ดจุดเก้า เอ็ม พี นะคะ แล้วก็ ยืนยันนะคะ ยืนยันเสร็จนะคะ ก็จะมีช่องให้เราไปจ่ายเงิน อันนี้เป็น cashback นะคะ ที่คืนมาจาก หกร้อยหกสิบ บาท เราจะได้จ่ายอยู่แค่ หกร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์สี่ บาทนะคะ หรือจะเอาคะแนนที่อยู่ในแอปเรานะคะ จ่ายเข้าไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ นะคะ เราก็สั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อเสร็จนะ วิธีการจ่ายเงินก็เราก็จะจ่ายผ่าน คิว อาร์ code เราอาจจะบันทึกไว้ในเครื่องโทรศัพท์เราเพื่อที่จะไปแอปธนาคารเรา แต่ตอนนี้เรา เราทำคนละเครื่อง ในแอปธนาคารมีเงินไหม โอเค เดี๋ยว นะคะ ก็แอปธนาคารของเพื่อนมาใส่ก็ได้นะคะ สแกนนะคะ เปิดกับ ไปที่แอปธนาคาร แล้วก็ จะมีคำว่าสแกนอยู่ที่หน้าแอปธนาคารของทุกแอปนะคะ เรากดคำว่าสแกนเหมือนสแกนแอปคนละครึ่งนั่นแหละค่ะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code นะคะ พอสแกนปุ๊บนะคะ เพื่อนก็ จะกดจ่ายเงินนะคะ ยืนยัน นะคะ ในแอปเราใส่รหัส แอปธนาคารเราให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ทำคนละเครื่องนะคะ เสร็จสิ้นปุ๊บนะคะ สังเกตว่าหน้าจอมันจะ มีรายการการสั่งซื้อสำเร็จเห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ตรวจสอบรายการการสั่งซื้อ แล้วเราก็ไปจิ้มตรงนี้ นะคะ ขึ้นมาเพื่อที่จะเอา คิว อาร์ code นะคะ ขึ้นมา แล้วก็ ตกลงใช้ที่จะใช้ปุ๊บ เราก็แคปหน้าจอ นะคะ แคปหน้าจอ อ่าเสร็จแล้วเราก็ส่งนะคะ คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ ไปให้กับตลอท่าแร่ให้เขาสแกนเงินนะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเราทำการเสร็จสิ้นแล้ว ตกลงนะคะ